โอกาสสำคัญ 1 ปีมีเพียงครั้งเดียว ในวันเถลิงศกนะ 16 เมษายน 2564 นั้นนะ นับเป็นวันที่สำคัญอันดับต้นๆของรอบปี นั่นคือเป็นวันปีใหม่ไทยแท้จริงตั้งแต่โบราณ ดังนั้นวันนี้เราอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากจะเสริมสิริมงคลให้มีพลังสูงสุดนะในช่วงของปีใหม่ไทย ซึ่งในความเชื่อเดิมแต่โบราณนะยังคงมีผลยังคงส่งต่อยังคงสืบทอดพลังอันบันดาลความสำเร็จให้เกิดขึ้นหากแม้นใครได้ทำอะไรดีๆในวันเถลิงศกซึ่งเป็นวันที่หลังจากปีใหม่แล้วเนี่ยการเดินทางของดาวอาทิตย์เนี่ยได้คล้อยเข้ามา1หรือว่า2องศาแล้วจากปีนั้นเนี่ยมันก็ถึงกับว่าเป็นวันที่เริ่มต้นชีวิตใหม่ท่านมันก็เหมือนกับก้าวใหม่ของชีวิตเนี่ยที่เริ่มต้นดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งอาจารย์แนะนำ2อย่าง ใครมีโอกาสนะได้ทำ2อย่างนี้ชีวิตและความสำเร็จรอคอยอยู่อย่างแรกเนี่ยนะส่งชื่อสกุลมานะอาจารย์จะเขียนชื่อสกุลนะลงไปในผ้ายันเทพราหูผ้ายันเทพราหูเนี่ยในบริเวณที่เป็นข้างบนเนี่ยจะเขียนลักษณะของดวงของเราลงไป เพื่อเราเนี่ยจะได้เอาไปบูชาจะใส่กรอบบูชาแบบนี้หรือพับนะเอาใส่กระเป๋าสตางค์เอาวางบนพานบูชา วางไว้หิ้งพระเป็นการยกดวงของตัวเราเองอันเนี้ยทุกคนควรต้องมีนะควรต้องมีจะบูชาอะไรก็ไม่สำคัญเท่าการบูชาดวงของตนเองส่วนใครที่อยากจะเน้นเลยว่าให้สะเดาะเคราะห์ต่อชะตารับโชคสะเดาะเคราะห์คืออะไร เทียนหนึ่งเล่ม ก็ใช้สะเดาะเคราะห์ที่ไม่ดีออกไป เล่มที่2ต่อชะตาหรือว่าต่อยอดธุรกิจสิ่งที่เราตั้งใจมุ่งหวังแล้วก็รับโชคลาภเข้ามาชุดเทียน3เล่มสะเดาะเคราะห์ต่อชะตารับโชคก็สามารถส่งชื่อสกุลวันเกิดมาให้อาจารย์จุดเทียนได้เช่นเดียวกันดังนั้นของ2สิ่งนี้พยัญเทพราหูของมหามนตราและเทียนสะเดาะเคราะห์ต่อชะตารับโชคอาจารย์ในฐานจิตจุดให้ในเช้าวันที่16เมษายน2564นี้สำหรับผู้ที่ส่งชื่อสกุลวันเกิดมาภายในวันที่15เมษายนนี้เท่านั้นเพราะว่าเช้า16เมษายนนั้นน่ะอาจจะไม่ทันละในการต้องส่งชื่อดังนั้นนะใครที่ฟังอาจารย์อยู่นะส่งชื่อสกุลมาทำพยัญราหูเอาไว้บูชาตลอดไป หรือจุดเทียนสะเดาะเคราะห์ต่อชะตารับโชค3เล่มภายในวันที่15เมษายนนี้เท่านั้นขอให้ทุกคนโชคดีได้กระทำการเสริมดวงที่ดีที่ถูกจุดเป็นรางวัลชีวิตเป็นพลังแห่งความสำเร็จตลอดปีตลอดไปตลอด2564และชีวิตนี้จะพบแต่ความสุขความสำเร็จทุกประการ